ปู่นี่ ศึกษาความรู้ดู ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยไม่หาเงินหาทอง กองเท่าภูเขานี่ให้พ่อให้แม่อยู่อย่างสบาย นั่นไม่ใช่เป็นการทดแทนบุญคุณของพ่อของแม่ได้ แต่ถ้าใครสามารถ ที่จะทำให้พ่อแม่เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ ผู้นั้นถือว่าได้ทดแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ พ่อแม่ถือพระรัตนตรัยสมบูรณ์ไหมเนี่ย ยังนะลูกนะ ถือผีผีไล่ผีนา ถือหมอผีถือพระธรรมผีเออต้องไปเสียอะไรล่ะไปขึ้นครูขึ้นคายทุกปีทุกรอบวันอะไรสำคัญก็ขึ้นไป โดยที่ไม่ใช่คำว่าเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หลวงปู่จึงเพียรพยายาม ทำกับข้าวเองปั๊บ นี่พ่อ บ้านก็อยู่ไม่ไกลจากวัดก็ประมาณหนึ่งกิโลโดยประมาณนะก็ดังที่ลูกเห็นนั่น ก็เดินลัดไปนั่นก็ประมาณหนึ่งกิโล สำหรับให้พ่อกับแม่ คือเตรียมพร้อมไงตอนแรกขอพ่อกับแม่ก่อน เอาดอกไม้ไปกราบพ่อแม่ ขอพ่อกับแม่ว่าขอให้ลูกอุปถากพ่อแม่บั้นปลายสุดท้ายพ่อแม่ก็แก่ชราภาพแล้วอยากได้บุญกับพ่อกับแม่นี่ กลอุบายหลวงปู่ไง ขอพ่อแม่ พึงไปวัด ทุกเช้าถ้าพอที่จะไปได้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าวันพระ หรือไม่พระ ลูกจะเป็นคนทำอาหารให้ พ่อต้องการกินอะไร พวกของมึนเมาก็หยุดไว้ก่อนกลับมาลูกซื้อไว้ให้แล้วเต็ม พ่อค่อยมากินแต่ช่วงเช้าลูกขอแค่นั้นทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อพ่อพ่อก็รับปากแม่ก็รับปาก สามสี่ห้าปี จนเป็นที่แน่ใจตายใจว่าพ่อเรายังมีบุญมีกุศล จนดังที่พวกเราเห็นนั่นแหละว่าทำไมเวลาที่พ่อแม่จะเสียนี่จึงคิดถึงเรา เนี่ยปลูกฝังคุณงามความดีให้กับพ่อให้กับแม่ ไม่ใช่ว่าธรรมดานะลูกนะการสอนพ่อสอนแม่นี่ไม่ใช่ว่าสอนแบบเหมือนพวกเราเป็นครูเป็นบาสอนลูกศิษย์ลูกหานะมันยากนะลูกนะ เราจะมีสติกำลังปัญญาที่จะบอกสอนพ่อแม่ในทางที่ดีหรือไม่ หลวงปู่นั่งคิดตั้งนานนะก่อนที่จะสอนพ่อแม่เนี่ยจะสอนยังไงวะว่าเราจะใช้คำพูดยังไงจึงจะทำให้พ่อแม่เข้าใจธรรมะ ปิยวาจาคำพูดมันต้องออกไพเราะสนอหูกับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เราก็เลยใช้ อุบายตัวนี้แหละ เพราะเรานี่ตลอดใช่ไหมล่ะวันพระวันอะไรนี่เราจะไปกราบพ่อแม่นี่ขอขมาตลอดตลอดตลอดนี่เออเจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำนี่ตลอดนี่ใช่ไหมล่ะ พาน้องพาพี่เขาทำนี่ ถ้าไม่มีเราแล้วพี่เขาจะกล้าทำเหรอถ้าไม่มีเราพวกน้องๆเขาจะรู้เรื่องเหรอ ก็ดูที่ เราไม่ได้สร้างว่าสร้างคุณงามความดีมาแค่เนี้ยเราสร้างมาหลายภพหลายชาติมันจึงติดในจิตของเรากับพ่อกับแม่นะ งั้นนะพ่อมีนิยมแม่คำชมนิยมพ่อผู้ให้กำเนิดแม่ให้กำเนิดในปัจจุบันเราได้ดูแลอย่างดีแล้ว นี่